สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนี้มานานเนาะ เราจะมาเล่นแมป น่าจะเป็นแมปแหกคุก เปลี่ยน skin ด่วน แมปแหกคุกต้องใช้ skin ทำเองใหม่เพิ่งเสร็จเมื่อเช้า skin ออกปฏิบัติการ กดห้ามโกงไม่โกงอยู่แล้วเนี่ยไม่มีแอปอะไรเนี่ย ห้ามเปลี่ยน game mode ไม่ได้ใช้ 0. โอ้ยพัดลม เบล 1987เดี๋ยวอ่านกฎแล้วปะแล้วตัดตอน โอเคกฎก็ไม่ได้มีอะไรเยอะทำซะเยอะเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจร้าย เมื่อเรามาผ่านด่าน ต้องหาเกาะที่มีสกินใหม่ โอ้โหนี่บ้านมึงเหรอ ว่าเรา professional เพลงดังนะเพลงน่าจะดังไป ไม่ต้องส่งไม่ต้อง save อ้อฮะ มุมมองสอง โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยว ไม่ต้องส่งไม่ต้อง save โอ้เดี๋ยว แล้ว professional ไม่ได้เด้อเฮ้ยกำลังจะบอกไม่ได้เด้อเอาเดี๋ยว ไหนทางออกไปทางนี้ใช่ไหม เข้าใจความรู้สึกแล้ว โอ้โห เราจะขยับต้องกดชิป โอ้โหเดี๋ยว แล้วนอกโอเค กูต้องกลับมาโหลดแอปนี้อีกรอบ นะ โอ้ยรอบสองจุดเดิม กูจะปิดเพลงแล้วเนี่ย ร้อนแรงไฟเออร์ เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้ เฮ้ยลงไปดิ เดี๋ยวเราปรับมันคือแต่เราไม่นอนเนี่ยนะ ดีมาก ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหนเราต้องผ่านไปได้ไม่เห็นข้างหน้าแต่โดด โอเค จุ๊บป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 ุ๊บ เดี๋ยว นี่ห่มผ้านอน แงะ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเข้าเปล่าเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห มาอย่างเท่ เนาะมาอย่างเท่กลับอย่าง โอ้โหอิสลามบล็อก อิสลามบล็อกเวน เดี๋ยวผมทำคลิปแยกมาต่างหากนะว่าจะเปิดรับทำสกรีน แต่ไม่รับประกันว่าจะทำให้ทุกคนนะครับ อาฮะกูเกลียด เกลียดนะไม่ใช่เขียด ลามบล็อก จุ๊บ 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 โอเค <sighs> เดี๋ยวเซฟไปตรงนี้ก่อนไม่ได้ใช้มานานแล้วใช้ไงดีวะแอปนี้ ตั้งจุดเกิดนี้โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เวท เดี๋ยวเลยกูขับไงเรือขับเองเหรอ เรือขับเองเหรอโอ้อย่างนี้ก็มี มันเป็นบั๊กที่กูไม่เคยเห็น ฉันรอความตาย ไม่อยากใช้ 0.15.10 อยากใช้ 0.15.9 โอเคโอ้โห โอเค อีเรือทรพี ผมเกลียดเรือ เพื่อเป็นการ ไปอย่างรวดเร็ว วุดเบรกคิดเอาออก สกินของผมเท่เท่าไหร่1 ใน 10เฮ้ยก็เท่อยู่นะ ก็เท่อยู่นะ เต็ม10เหรอ ให้8 8.6 แค่นี้เหรอ คุกรอ5ภาค นะครับ คุณอยู่บ้านมา9 เดือนตำรวจจับคุณได้ คุณออกจาก ไม่มีอะไร นึกว่าจะมี เฮ้ยแมปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใครชอบแมปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเขานะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับย่อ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 โอ้โห ย่อ บาย